สวัสดีครับผมเพชรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาฟังเสียงสนูใบพลาสติกเฟอร์นิเจอร์นะครับนี่ ขนาด150เซนครับผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะครับไม่รู้ว่าเสียงจะออกไหมครับ นี่ครับผมใบขนาด1เซนนะครับนี่ ยาว87ครับผม ยาว87นะครับนี่ ครับคันสนูขนาด150เซนนะครับไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับผม นี่นะครับ อยู่บ้านสวนครับผม อยู่บ้านสวนครับนี่ ติดว่าวไปครับผมเป็นเต็นท์นะครับนี่ เป็นเต็นท์ครับผม นี่ครับอยู่บ้านสวนครับผม มาเดี๋ยวมาฟังเสียงสนูกันครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวต้องมีการปรับแต่งสักนิดนะครับนี่ยังไม่สมบูรณ์ครับผม นี่นะครับยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนี่ ต้องมีการปรับแต่งสักนิดนะครับผม อ่ะนี่ครับผมให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ เป็นสนูขนาด150เซนนะผมทำจากใบพลาสติกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ใบพลาสติกเฟอร์นิเจอร์ที่ติดตามขอบตู้ครับผม ติดตามขอบตู้เก็บพวกขอบไม้อัดครับผมนี่ อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูใบแบบชัดๆเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกาวนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับนี่ เป็นกาวสีเหลืองๆติดอยู่นะครับนี่ ฝั่งนี้จะสีขาวครับผม ให้ดูชัดๆไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับนี่ นี่ครับผมนี่เห็นแล้วเมื่อกี้นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวผม ซูมให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ เมื่อกี้เห็นอยู่นะเป็นกาวครับผม นี่ครับผมนี่นิดนึงครับผมนี่เป็นกาว เดี๋ยวฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้จะปกติครับผม ฝั่งนี้ปกตินะครับมาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันใหม่อีกสักหน่อยครับผม ต้องปรับแต่งอีกสักหน่อยแหละเสียงยังไม่เข้าที่เลย เสียงอาจจะแบบไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าคันสนูเบามากครับผม คันสนูเบามากเลยนะครับนี่ เป็นคันทำคันสปริงครับผม แบนนะครับเหลาแบนครับผม เหลาแบนกลมนะครับนี่ แบนกลมปลายเรียวครับผม นี่นะครับให้พี่ๆดูไปเลยครับผม ต้องพัฒนากันอีกครับผม <laughs> ไม่สมบูรณ์ perfect หรอกผมต้องพัฒนากันอีกนะครับนี่ จนถึงขีดสุดนั่นแหละครับผม ถ้ามีการพัฒนาก็ ปรับแต่งไปครับผม พัฒนาฝีมือ มีการพัฒนาฝีมือก็ จนแบบว่าได้เสียงที่แบบว่า ถูกอกถูกใจพวกพี่ๆที่สุดแล้วครับผม สำหรับ เสียงแค่นี้ยังไม่ถูกใจผมนะครับนี่ ยังไม่ถูกใจผมครับผม นี่นะครับ เป็นใบพลาสติกเฟอร์นิเจอร์นะครับนี่ นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาฟังเสียงสนูครับผม ประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วนะครับนี่ ประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วครับผม ทำว่าวจุฬาหลายตัวครับผมวันนี้ซ้อมทำนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม